เพราะว่าหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะมี สถานที่แบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีตอนเช้าท่ามกลางสายฝนครับประคอง UT ปั่นขี่เที่ยวแถวบ้านนะครับ
ลองรักษา ตรงนี้หมดไปเนี่ย ยาตัวหมดแล้วหมดหลายยา
วันนี้ก็มาเที่ยวที่บ้านเพื่อนนะครับ ที่ในป่าที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูบริเวณรอบๆนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่มาเยี่ยมโอ้โหสุดยอด
ครับ เพื่อนฝูงก็ดีใจนะครับ
นักกีฬา
มีเพื่อน มาเยี่ยมมาเที่ยวมาหาก็ดีใจนะครับ
ดีใจมากมาก
นานๆเพื่อนแวะมาหานะครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องสนามหลวงอยู่
น่าจะไปทานอาหารสนามหลวงนะก็มีคน
ครับ
ดาราหรือใครมา
พี่น้องครับเดี๋ยวขอเดินดูรอบๆบ้านหน่อยนะครับ
เจอตามอัธยาศัยเลยกันเองตามสบายเลย
ครับขอบคุณครับ
ทานกาแฟกันก่อนร้อนๆเดี๋ยวน้ำไปฟังเสียงนะ
ครับ
จะมาอะไรบ้านผมทำเสาไฟดีเลยใครจะ
ครับมันเป็น ความฝันของคนหลายๆคนเหมือนกันนะครับ เวลาเราเกษียณหรือ เลิกกิจการทำงานต่างๆ ครับ เราจะมีฝันแบบว่ามีบ้านสวนแบบนี้นะครับ ซึ่งพี่น้องเขาก็อยู่คนเดียวแล้วเขาก็เกษียณมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดู
อันนี้ไม่เป็นไรแต่ว่า
รอบๆบริเวณบ้านเขานะครับ
มาไม่สิ้น
เนี่ยไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ตรง
นี่คือส่วนตัวบ้านนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรชัดแง้ว
พี่เขาอยู่คนเดียวนะครับเพราะเกษียณแล้วเขาก็มาอยู่ตามไร่ตามนี้ครับ
ลงแวะมาตรงไอ้
ว่างๆเพื่อนฝูงเขาก็มาเที่ยวหานะครับ
ปากซอยอะไรนะ
ถนนที่เสร็จ
ครับพี่เขาก็จะปลูก ผักสวนครัวต่างๆนะครับ ก็มีกล้วย หลายอย่างครับตรงไปนู่นเลยนะครับ เป็นที่นั่งเล่นนะครับ ศาลานั่งเล่น มีมะนาวออกลูกแล้ว นี่นะครับ คือมันเป็นสถานที่ที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับว่า หลังเกษียณแล้วเราน่าจะมีชีวิตอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือสระ นี่มีสระด้วยนะครับ มีสระเลี้ยงปลานู่นนั่นนี่นะครับ มีสระมีหน่อไม้ ปลูกหน่อไม้ อันนี้สระเลี้ยงปลา ถัดมาฝั่งทางนี้พี่แกเขาก็จะ ปลูกกล้วยนะครับ อันนี้เป็นปลูกกล้วย ส่วนอันนี้เป็นมะม่วง อันนี้เป็นมังคุด อันนี้เป็นมะเฟืองนะครับ จะเป็นป่ากล้วยยาวไปนู่นป่ากล้วยของพี่แกบางนี่ เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับ มาฝั่งนี้ก็เป็นต้นใหญ่นะครับ ออกดอกออกผลแล้วนะครับ นี่คือชีวิตหลังเกษียณจริงๆนะครับ เป็นมีความสุขมากครับ พี่แกก็ ปลูกผักปลูกหญ้ากินอะไรตามภาษาแกนะครับ นี่กล้วยแกก็ เดี๋ยวมางวดหน้า ผมคิดว่าผมน่าจะได้กินกล้วยแกนะครับ อันนี้คือสวนหลังบ้านนะครับ ขนุนนะครับ โอ้โห ดกมากเลยครับ ถัดมานี้ก็เป็นเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ ฝรั่งครับ ดกมากเลยครับ อันนี้พร้อมที่จะกินแล้ว สัมผัสดูเฉย <laughs> ถัดมาอีกก็เป็นชะอมนะครับ เป็นชะอม ฝั่งนี้เป็นชะอมนะครับ ถัดไปอีกฝั่งนะครับ จะเป็นหน่อไม้ จะเป็นแคนะครับ อันนี้พวกกินได้เลยนะครับ ลวกผักกินได้ทันทีเลยครับ งามมากเลยครับ เจอฝนเข้าไป บางพี่ชายผมไปเดินได้มะนาวมาถุงมาเลอเลยนะครับ นี่กับชีวิตบ้านนอกก็อย่างนี้นะครับ แขกไปเทมาอยากได้อะไรก็หยิบไปครับ ไม่ต้องซื้อต้องขายกัน บางได้มะนาวไปถุงเบ้อเร่อเลยครับ นู่นนะครับ อยากได้อีกบาง มะพร้าวอยู่ตรงนู้น <laughs> หล่น4-5 ลูก นายต้องขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับ พี่หน้องขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณมากที่มาเยี่ยม
ครับเดี๋ ยวผมมาวันหน้าผมคิดว่าผมน่าจะได้กินกล้วยนะ
โอ้ได้เลย
<laughs> กล้วยฝั่งนู้นเยอะมากเลยครับ
ยินดีมาก
<laughs> ครับนี่คือเจ้าของบ้านครับพี่น้องเขาอยู่คนเดียวครับ
ขอให้เข้ามาเนี่ยผมละปลื้มนะเพื่อนฝูงนักกีฬาเข้ามานี่
เกษียณแล้วก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่ ตามไร่นี่นะครับ
พวกเราเนี่ยนัก
เป็นชีวิตที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะมี สถานที่แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ประครองUT ปั่นขี่เที่ยวแถวบ้าน ขอบคุณครับ